Huh? Oh no! Wow.
ผมไม่รอให้เผาร้านครับ
แล้วเราคิดว่าเราจะเผาไหมคะ
ไม่แน่ครับ
<laughs>
ก็ ที่ร้านตั้งมาประมาณห้าปีเต็มแล้วครับ แล้วก็ช่างก็มีกันสองคนครับ ตอนแรกผมก็ตัดก่อนแล้วก็ น้องเขาก็ทำงานอื่นอยู่ ผมก็ หัดให้ตัดครับผมก็ตอนนี้ช่างกันอยู่สองคนครับ สองคนก็กำลังดี ถ้าสามคนอาจจะแน่นไปนิดนึง เพราะว่าร้านก็ไซส์ ประมาณหนึ่ง <laughs> ไม่กว้างมากครับ ลูกค้ามีทุกกลุ่มเลยครับ ทั้งเด็กทั้งวัยรุ่นทั้งวัยผู้ใหญ่ครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าประจำครับ แล้วก็มีแวะเวียนที่แบบเป็นขาจรบ้าง เห็น วิ่งผ่านร้านแล้วน่าสนใจบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็มาตัดกันเยอะเหมือนกันครับ ถามว่ามั่นใจแค่ไหน เราทำงานสุดฝีมือทุกหัวครับ แล้วก็เน้นเน้นคุณภาพหัวต่อหัวเลย แล้วก็มั่นใจว่าถ้าเราทำงานดีที่สุดทุกหัวแล้วนะงานมันต้องออกมาดีก็เลย นี่แหละสโลแกนมาจากตรงนี้แหละครับว่าตัดแล้วถ้ามันยังไม่หล่อให้เผาร้านไปเลย ครับผม
ที่ผ่านมาเคยโดนเผาร้านไหมคะ
ยังครับ <laughs> คือพอพอตัดเสร็จแล้วมันออกมาเราเราใส่สุดฝีมือมันเลยออกมาหล่อทุกคน แล้วก็ไม่มีใครกล้าเผาเพราะว่าหลักฐานมันอยู่ที่กระจกอะว่าเขาออกมาหล่อจริงๆอะไรเงี้ยครับ <laughs> ราคาถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็ประมาณร้อยสี่สิบบาทถึงสองร้อยบาทครับ แล้วก็ถ้าเป็นเด็กก็เจ็ดสิบบาทถึงร้อยห้าสิบบาทประมาณนั้นครับ ยกเว้นพวกมีงานแกะลายงานอะไรเงี้ยก็ก็จะเพิ่มตามตามความยากง่ายของลายครับ ที่ที่ที่ร้านเราจะอยู่อยู่ใกล้ๆกับวัดพระธาตุเลยครับ ห่างจากวัดพระธาตุประมาณ ห้าสิบเมตรครับผม แล้วก็เปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้า เก้าโมงครึ่งครับเก้าโมงครึ่งจนถึงสองทุ่มแล้วก็ หยุดเฉพาะวันพุธวันเดียวครับ แล้วก็คุณภาพงานของเราเรามั่นใจว่าเราใส่สุดฝีมือ จริงๆเราก็ไม่ได้แบบเก่งมากครับ แต่ว่าเราสุดใส่สุดฝีมืออย่างเดียว เพราะฉะนั้นเราเรามั่นใจว่าถ้างานสุดฝีมือเนี่ยมันต้องออกมาดี ก็เลยนี่แหละครับที่มาสโลแกนตัดแล้วไม่หล่อให้เผาร้านเลย โอเค หรอ
ประทับใจครับ ดีมาก ตัดผมได้ดีครับ
ฝีมือช่างเป็นยังไงในมุมมองเรา
ผ่านครับ นิ่มดีครับ
เห็นป้ายร้านไหมคะเขาบอกว่ายังไงคะ
โอ้ไม่โลให้เผาร้านครับ
แล้วเราคิดว่าเราจะเผาไหมคะ
ไม่แน่ครับ รอครับรอได้อยู่ได้อยู่
ตกลงหล่อไหมคะ
ผ่านครับผ่าน
ต้องกลับไปถามคนที่บ้านไหมคะว่าหล่อไหม
ครับผม
โอเคค่ะโชคดีค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับผม
คือพอพอตัดเสร็จแล้วมันออกมาเราเราใส่สุดฝีมือมันเลยออกมาหล่อทุกคน แล้วก็ไม่มีใครกล้าเผา เพราะว่าหลักฐานมันอยู่ที่กระจกอะว่าเขาออกมาหล่อจริงอะไรเงี้ยครับ
หลักฐานมันอยู่ที่กระจกอะว่าเขาออกมาหล่อจริงอะไรเงี้ยครับ
Wow.